สวัสดีครับวันนี้เราจะพาท่านมาพบกับทุ่งไร่ทุ่งนานะครับอ่าเป็นการทำนานะครับการทำนา นะครับ ทำไมถึงบอกว่าทุ่งไร่ทุ่งนาเพราะประชาชนคนไทยเรา มีทั้งเป็นชาวไร่นาทำไร่ทำนาแล้วก็ทำ สวนพืชธัญญาหารนะครับนี่ที่เห็นนี่นะครับ เป็น ข้าวที่หว่านแล้วนะฮะแล้วก็ใช้น้ำนะฮะใช้น้ำที่บ่อนะฮะใช้น้ำที่บ่อนี้ นำเอามาก่อนที่ฤดูฝนจะ ลงนะครับก็ทำไร่ทำนากันเนาะชาวไร่ชาวนา ในส่วนตรงนี้ก็เป็น เริ่มต้นการหว่านนะการหว่านไร่นานะครับ หว่านจากเขาเรียกหว่านแห้งนะฮะข้าวหว่านนะการหว่านหรือการปักดำนะคนแต่ละที่แต่ละที่ไม่เหมือนกันนะครับตรงนี้ถือว่าเป็นการหว่านแห้งคือไถแล้วก็คลาดนะฮะคลาดเสร็จแล้วก็เอาข้าวซึ่งเมล็ดข้าวก็ไปเพาะก่อนสักคืนสองคืนนะฮะเพื่อให้เป็นออกออกออกงอกเหมือนถั่วงอกประมาณนั้นนะครับแล้วก็เอามาหว่านนะฮะหว่านนะฮะ การหว่านข้าวเนี่ย ได้หลายประเภทนะฮะบางอย่างก็คือไถให้เรียบร้อยไปแล้วนะฮะแล้วก็ถึงมาหว่านนะฮะ อีกประเภทหนึ่งก็คือว่าหว่านไปแล้วนะฮะแล้วก็คลาดนะฮะผสมไปเอาดินผสมไปช่วงนี้ รอฝนฮะรอฝนฝั่งนี้นะครับส่วนฝั่งนี้ก็คือหว่านแล้วเอาเอาน้ำเข้านะครับน้ำเข้านานะครับนี่ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของการทำไร่ทำนาเนาะ การทำไร่ทำนาเป็นพืชเศรษฐกิจอย่างหนึ่งของประเทศไทยเป็นส่วนหนึ่งของระบบเศรษฐกิจ เขาว่าชาวไร่ชาวนานั้นก็คือหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินนะครับนี่เป็น ทำให้ระบบเศรษฐกิจของประเทศไทยนะฮะเพราะคนส่วนใหญ่ของประเทศนั้นทำไร่ทำนากันนะครับอ่าท่านมาดูตรงนี้ ก็จะเห็นนะฮะเนี่ยห้างนานะฮะอ่าห้างนาของชาวไร่ชาวนามาดูนะครับนะ